วันนี้วันหยุดนะครับก็เลยมีเรื่องมาเล่านะครับให้ท่านผู้ติดตามรับชมรายการ BOWLING CHANNEL นะครับ ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อเมล่อนนะครับซึ่งผมก็ได้จำหน่ายเมล่อนนะครับในที่ร้าน Bowling Shop หนึ่งเก้าหนึ่งสองนะครับสามารถเลือกชมกันได้นะครับผมได้ ให้ข้อมูลอยู่ใต้ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ร่วมสนับสนุนรายการ BOWLING CHANNEL นะครับโดยเลือกซื้อสินค้าที่ท่านต้องการนะครับเมล่อน ในที่ผมนำมาจำหน่ายนะครับเป็นเมล่อนที่มาจากโครงการหลวงนะครับที่จังหวัดพะเยานะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ เป็นเมล่อนปลอดสารพิษนะครับ วันนี้นะครับก็มาดูเมล่อนนะครับว่า เมล่อน มีลักษณะยังไงที่ว่าเมล่อนหวานหรือเมล่อนที่มีสีนะครับเมล่อนที่ขายในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับจะมีอยู่สามลักษณะนะครับไม่จำแนกตามสายพันธุ์นะจะเป็นจำแนกตามเนื้อนะครับแล้วก็ผิวลายนะครับจะมีเมล่อนที่มันเป็นผิวลายนะครับในที่นี้เราจะให้ดูเมล่อนที่เป็นผิวลายนะครับ ผิวลายนูนแบบนี้ครับแล้วก็มันจะมีเนื้อสีเขียวนะครับแล้วก็เนื้อสีส้มนะครับซึ่งเมล่อนทั้งสองชนิดนี้เนี่ยดูด้วยตาเปล่าเนี่ย ก็ดูแยกไม่ออกนะครับว่าตัวไหนเป็นแบบ เมล่อนเนื้อสีส้มเมล่อนเนื้อสีเขียวนะครับแต่ชาวสวนเนี่ยรู้ดีนะครับเพราะว่าเมล่อน บางสายพันธุ์น่ะ ลายจะโดดเด่นมากนะครับแล้วก็ทำให้รู้เลยว่าเป็นเมล่อนสายพันธุ์อะไรนะครับซึ่งตัวเนี้ย ผมมีข้อสังเกตนะครับเมล่อนนะครับสำหรับเมล่อนเนื้อสีเขียวนะครับ เมื่อผ่าออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือเมล่อนเนื้อสีเขียวนะครับ เนื้อเขาจะฉ่ำนะครับตัวนี้ นะครับเนื้อเขาจะฉ่ำกว่า อันนี้คือเนื้อสีส้มนะครับเปรียบเทียบกันนะครับ ผิวลายเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยนะครับในใน สายพันธุ์ทั้งสองเนี่ย นะครับไม่แตกต่างกันเดี๋ยวเราจะมาดูจุดสังเกตนะครับของทั้งสองสีนี้ทั้งสีส้มกับสีเขียวเนี่ย มันมีข้อสังเกตนะครับในการเลือกซื้อซึ่งบางครั้งเราไปเลือกซื้อในห้างนะครับในห้างเขาก็กองแยกกันแล้วแหละแต่บางครั้งคน ซื้อหรือว่าคนที่มาซื้อก่อนหน้าเรานะครับอาจจะจับวางคละกันนะครับเราจะหยิบผิดได้หรือเราอยากจะได้ลูกที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเรามีวิธีเลือกซื้อนะครับเดี๋ยวคอยรับชมต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนนี้เขาเรียกว่ารกนะครับ ส่วนนี้เขาเรียกว่ารกนะครับ รกนะครับก็จะมี อ่าตัวนี้นะครับรกแล้วก็ไส้นะครับตัวเนี้ยของเมล่อนเนื้อสีส้มนะครับเมล่อนเนื้อสีส้มเนี่ยจะมีรกที่ค่อนข้างแข็งกว่านะครับ นะครับ เนื้อเนื้อเขาค่อนข้างแข็งกว่าเนื้อสีเขียวนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย เมื่อตักออกมาแล้วนะครับความฉ่ำของน้ำเนี่ยจะน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าเนื้อสีเขียวนะครับเดี๋ยวผมจะตักมาให้ดูทั้งสอง สายพันธุ์ว่า มันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ กลิ่นกลิ่นหอมคล้ายๆกันเลยนะครับกลิ่นหอมของเมล่อนทั้งสองสายพันธุ์เนี่ย นะครับแต่ว่าสีส้มจะดูน่ารับประทานกว่านะครับเพราะว่าสีจะสวยงามนะครับตัวเนี้ยอันนี้คือเนื้อสีส้มนะครับ และนี่ก็คือเนื้อสีเขียวนะครับ นี่ครับ ผิวลายนี่ไม่แตกต่างกันเลยนะครับดูไม่ออกนะครับถ้าไม่ใช่ คนปลูกหรือว่าคนที่ ดูเมล่อนเป็นนะครับอันนี้คือสองสายพันธุ์นี้นะครับ เนื้อสีเขียวนะครับความฉ่ำของเขานะครับ จะฉ่ำน้ำมากกว่า นี่ครับ เมื่อตักมาแล้วนะครับ กดมานะจะมีน้ำ นะครับมันจะฉ่ำน้ำมากเลยนะครับ นี่ครับเนื้อเขาจะนุ่มนุ่มกว่านะครับ เนื้อเขาจะนุ่มกว่านะครับ เนื้อเขาจะนุ่มกว่า ผมชอบเนื้อสีเขียวนะครับเพราะว่า ด้วยรสชาตินะครับแล้วก็เนื้อของผลของเขาเนี่ยมันจะนุ่มละมุนลิ้นมากนะครับส่วนเนื้อสีสีส้มตัวเนี้ย เนื้อสีส้มนะครับ จะแข็งกว่านะครับได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ยครับจะแข็งกว่าเนื้อสีเขียวนะครับ นะครับจะค่อนข้างเกือบกรอบนะครับ ความหวานของเนื้อสีส้มเนี่ยจะหวานน้อยกว่าเนื้อสีเขียวนะครับ หวานน้อยกว่าเนื้อสีเขียวแต่บางสายพันธุ์นะครับเนื้อสีส้มเนี่ย เช่นสายพันธุ์ที่ปรับปรุงมานะครับ เป็นผิวสีทองเรียบสีทองเนื้อสีส้มสวีทหนึ่งหกสองตัวนี้จะหวานมากเลยนะครับหรือสายพันธุ์เนื้อสีส้มบางสายพันธุ์เช่น แสนหวานอะไรเงี้ยครับที่ปรับปรุงโดย ของคนไทยนะครับก็จะมีความหวานมากนะครับ ทั้งสองอย่างนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะว่าเนื้อสีเขียวเนี่ยอย่างที่บอกคือมีความฉ่ำนะครับความฉ่ำของ ของเนื้อมากนะครับเนี่ยครับ ทั้งสองตัว นี่เนื้อสีเขียวนะครับมันจะฉ่ำน้ำนะครับแล้วก็นุ่มละมุนลิ้น นะครับ ส่วนเนื้อสีส้มนะครับมันจะมีความแข็ง อืม ความหวานนะครับถ้าหากว่า กินเนื้อสีส้มก่อนนะครับ ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเลยนะครับเพราะว่าเนื้อสีส้มกับเนื้อสีเขียวเนี่ย เอาจริงๆแล้วนะครับ ความต่างดูที่เนื้อนะครับเนื้อมันจะ สีส้มมันจะแข็งกว่าสีเขียวนะครับในเรื่องความหวานก็แล้วแต่ว่าการบำรุงรักษานะครับแต่ว่าโดยหลักๆแล้วนะครับที่ผมได้ลองทานนะผมชอบเนื้อสีเขียวมากกว่าเพราะว่ามีความนุ่มกว่านะครับ เรามาดูในส่วนของเปลือกนะครับ อันนี้คือผลอันนี้คือสายพันธุ์เนื้อสีเขียวนะครับ อ่าก้านนะครับก้านลักษณะนี้ก็คือยังตัดไม่เกินสองสัปดาห์นะครับ นี่ครับตัดประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับก้านก็ยังอ่ายังไม่รีบยังไม่แห้งเป็นสีน้ำตาลนะครับ สามารถทานได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้ ลืมต้นนะครับมันไม่จำเป็นต้องลืมต้นนะครับเพราะว่าเมล่อนจะหวานพร้อมตัดนะครับที่ชาวสวนเขา นับระยะตั้งแต่ผสมเกสรนะครับในส่วนที่ผสมเกสรก็คือในส่วนที่เป็นตรงนี้ครับเป็นก้นนะครับก็เป็นส่วนที่เคยเป็นเกสรตัวเมียเป็น อ่า ตัวนี้จะขยายกลายเป็นผลนะครับ ตัวเนี้ย สำหรับเนื้อสีเขียวบางสายพันธุ์นะครับผิวลายตรงนี้ครับจะตื้นกว่านะครับ ผิวลายนี้จะไม่ลึกนะครับจะตื้นนะครับจะดูง่าย และจุดสังเกตอย่างหนึ่งครับสำหรับสำหรับ เนื้อสีส้มและเนื้อสีเขียวนะครับจะมีความต่างกันตรงที่นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับตรงลายของ นี่ครับลายของขั้วนะครับ ลายของขั้วของเนื้อสีเขียวนะครับนี่คือเนื้อสีเขียวนะครับ เนื้อสีเขียวตัวนี้ครับ มันจะ ถี่นะครับ ตัวนี้มันจะ มันจะถี่แต่ว่าถี่น้อยกว่านะครับ นะครับนี่คือเนื้อสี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 ส้มนะครับ เนื้อสีส้มดูตรงนี้ครับ นี่ครับตัวนี้มันจะหนากว่านะ มันจะหนากว่านะครับบางคนให้แนะนำว่าให้ตอนตรงนี้มันจะมีลายเยอะนะครับ มันจะหวานแต่จริงๆแล้วความหวานน่ะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าลายหนาไม่หนาแต่ความหนาของลายก็คือความสมบูรณ์ของลูกนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยชาวสวนเนี่ยบำรุงรักษาต้นมาดีนะครับแต่ว่าช่วงท้ายนะครับแมลงศัตรูพืชระบาดอย่างหนักหรือฝนตกนะครับเพราะว่าช่วงก่อนเก็บเกี่ยวชาวสวนจะพักนะครับการให้น้ำหรือเขาเรียกงดน้ำนะครับเพื่อให้ น้ำตาลนะครับ ในผลไม้นะครับบ่มความหวานได้นะครับแล้วก็ตัวเนี้ย จะมีลายถี่และกว้างนะครับตัวนี้ก็เป็นข้อสังเกต ข้อสังเกตเบื้องต้นนะครับแต่ว่าความหวานเนี่ย ต้องวัดด้วยเครื่องมืออย่างเดียวนะครับถึงจะเป็นมาตรฐานนะครับในส่วนที่เรา ดูได้นะครับก็มีผิวเปลือกนะครับอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ขั้วขั้วตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องแห้งนะครับก็คือสีเขียวก็สามารถกินได้เพราะว่าความหวานตั้งแต่ตัดนะครับจนไปถึงผลแห้งนะครับสุกงอมความหวาน ไม่แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันที่เนื้อนะครับเนื้อจะนิ่มขึ้นนะครับ โดยเราดูนะครับเนี่ยจุดสังเกตนะครับถ้าเป็นเนื้อสีส้มนะครับเนื้อสีส้มตัวเนี้ย มันจะหนากว่านะครับตัวเนี้ย ลายตัวนี้มันจะหนากว่านะครับลายตรง ตรงเนี้ยจะหนากว่านะครับ สำหรับสายพันธุ์เนี้ยเนื้อสีเขียวเนี่ยจะรีนะครับเนื้อสีส้มจะกลมนะครับแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับเนื้อสีส้มบางสายพันธุ์เนี่ย จะเป็นร่องๆนะครับเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนื้อสีส้มบางสายพันธุ์จะไม่กลมนะครับ ไม่กลมจะเป็นเป็นอ่านูนๆร่องๆออกมานะครับเช่นสายพันธุ์บารมีนะครับที่บ้านเราที่ขายในห้างซะส่วนใหญ่นะครับเป็นสายพันธุ์บารมีนะครับ มันจะเป็นร่องๆนะครับ มันจะไม่เรียบ มันจะไม่กลมนะครับ ไม่ไม่กลม มันจะเป็น มันจะเป็นแบบนูนๆโป่งๆออกมานะครับ สำหรับเนื้อสีส้มนะ ถ้าเนื้อสีเขียวนี่จะเรียบนะครับ แล้วก็บางสายพันธุ์เนี่ย เช่นสายพันธุ์จัสมินเนี่ย ลายนี่จะ ลายนี่จะ ตื้นนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์กรีเน็ตนะครับ เนื้อ อ่า เนื้อ เนื้อ เนื้อมันจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าลายมันจะ หนากว่านะครับ อันนี้เนื้อสีเขียวสายพันธุ์กรีเน็ต แต่ถ้าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เขาขายในห้างส่วนใหญ่นะที่เราไปซื้อกัน เช่นสายพันธุ์จัสมินเนี่ย เนื้อเขาอ่าผิว ขออภัยผิวเขาจะ ตัวเนี้ยจะบางนะครับ จะสังเกตง่ายเลย ตัวเนี้ยจะบาง ถ้าเป็น อีกสายพันธุ์หนึ่ง เนื้อสีเขียวนะ จะบาง แล้วก็ ลายเขาจะแตกต่างจากเนื้อสีส้มเลยนะครับ ถ้าดู ด้วยตาเปล่าเนี่ยดูไม่ออกนะฮะ ดูไม่ค่อยออก แต่ดูให้ดีๆนะครับ ลายของทั้งสองตัวเนี่ย ลายของผิวเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ ลายของเนื้อสีส้มมันจะหนา แล้วก็ค่อนข้างละเอียดกว่านะครับ ลายค่อนข้างละเอียดนะครับ นี่ครับ ถ้าดูดีหนาแล้วก็ค่อนข้างละเอียด แต่ส่วนของเนื้อสีเขียวนะครับ จะลายไม่ค่อยละเอียดมากนะครับ บางสายพันธุ์ ลายนูนเนี่ยจะจะตื้นนะครับ จะเป็นที่สังเกตได้ง่าย อันนี้ก็เป็นวิธีการเลือกดูนะครับ อย่างแรกนะครับ ที่เราได้ดูความสมบูรณ์นะครับ เมล่อนเนี่ยเรา เราไม่สามารถที่จะระบุว่าลูกไหนหวานได้นะครับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าชาวสวนก็คืออ่าเขาจะ ผสมเกสรเมล่อนใกล้เคียงกัน แล้วก็เขาจะบำรุงต้นนะครับ ในเถาหนึ่งอ่ะที่ผมไป ได้มา ชมสวนแต่ละสวนเนี่ยเขาจะไว้เถาแล้วไม่เกินสองลูกนะครับ เพื่อความสมบูรณ์ของลูกนะครับ แล้วก็ เมล่อนเนี่ยถ้าเกิด ออกผลแล้วเนี่ยในช่วงเวลาที่ออกผลเนี่ย ต้นเขาจะเริ่มอ่อนแอนะครับ อาจจะมีการให้สารกำจัดศัตรูพืชนะครับ เป็นสารชีวภาพนะครับไล่แมลง โดยสวนที่อยู่ในโรงเรือนนะครับหรือสวนที่กางมุ้งน่ะ แม้ว่าจะเป็นโรงเรือนแบบปิดแบบนี้ แมลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยนะครับ ก็ยังเข้าไปได้นะครับ ซึ่งเพลี้ยเนี่ยจะขึ้นมาจากบนดินนะครับ แล้วก็ไปเกาะตามต้นตามใบนะครับ ซึ่งจะดูดน้ำเลี้ยงอาหารนะครับต่างๆนะครับทำให้ใบหงิกเป็นโรคได้แล้วก็ผล นะครับ ผลก็จะเริ่ม ไม่สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งของชาวสวนโดยเฉพาะฤดูร้อนนะครับ ที่แมลงจะระบาดกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะเพลี้ยเนี่ยระบาดมาก เพราะว่าเจริญเติบโตได้ดีในช่วงฤดูร้อนนะครับ เมล่อนเนี่ย จะให้ผลผลิตได้ดีนะครับ ในช่วงฤดูร้อนนะครับ ก็ในช่วงประมาณในช่วงมีนานะครับ ถึงพฤษภานะครับ หลังจากนั้นนะครับเป็นช่วงฤดู ฝนหรือฤดูหนาวนะครับ ผลผลิตจะลดลงนะครับ โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนเนี่ยจะควบคุมความหวานได้ยากนะครับ เพราะว่าผลไม้ประเภทแตงเนี่ยเขาต้องการแสงแดดนะครับ แสงแดดจ้านะครับ แล้วก็แสงแดดเต็มวัน แล้วก็ ต้องการเขาเรียกว่ามีช่วงเวลาที่ไม่ไม่ต้องการน้ำนะครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ผลสมบูรณ์แล้วใกล้จะตัดแล้วก็จะงดน้ำนะครับ งดน้ำไว้นะครับ เพื่อให้ความหวานได้เต็มที่นะครับ แต่เมื่อฝนตกลงมาแล้วนะครับ ตกมาเป็นจำนวนมากอาจจะทำให้ผลเนี่ย รับน้ำไปเยอะนะครับทำให้ความหวานลดลงหรือผลปริแตกได้ หรือว่าเป็นโรคแมลงเข้าไปทำลายได้นะครับ วันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ที่ทำให้ผลผลิตเมล่อนเนี่ยน้อยลงนะครับ สำหรับในช่วงฤดูหนาวนะครับ ฤดูหนาวเนี่ยก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผลไม้พวกพวกแตงนะครับ โดนพวก ความอากาศหนาวเนี่ยก็จะทำให้ใบนะครับไม่ ไม่ไม่แข็งแรงนะครับ ต้นลำต้นไม่แข็งแรง หรือเจริญเติบโตได้ช้านะครับ แตกต่างจากฤดูร้อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกรานะครับ ราที่มาจาก ความเย็นในตอนคืนนะครับ หรือราราน้ำนะครับ ตัวเนี้ยก็จะทำให้ใบนะครับ แล้วก็เป็นโรคเป็นทำให้ต้นไม่สมบูรณ์ได้นะครับ ซึ่งฤดูหนาวฤดูฝนเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการปลูกพืชนะครับ โดยเฉพาะพืชผลไม้ตระกูลแตงนะครับ ผลผลิตอาจจะไม่ได้คุณภาพนะครับ ซึ่งฤดูร้อนเนี่ยเป็นฤดูกาลที่เก็บเกี่ยวเมล่อนได้ดีที่สุด แล้วก็ให้ผลผลิตได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ หลายๆท่านนะครับอยากได้เมล่อนที่หวานนะครับ ในช่วงนี้ผมก็มีเมล่อนจำหน่ายนะครับ เป็นเมล่อนปลอดสารพิษนะครับ ซึ่งก็ทิ้งลิงก์เลือกซื้อเมล่อนไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ วันนี้ก็เอาทุเรียนมานะครับ เหลืออยู่ หนึ่งลูกหนึ่งเม็ดนะครับ ก็ทุเรียนนะครับเป็น ผลไม้ของไทยนะครับ แล้วก็มีฤทธิ์ มีฤทธิ์ร้อนนะครับ เพราะมีกำมะถันในเนื้อของมันเนาะ ก็มีฤทธิ์ร้อน เราก็ต้องกินเมล่อนนะครับ เมล่อนเป็นแตงนะครับ เป็นผลไม้เย็นนะครับ กินประกอบกันเพื่อให้ธาตุในร่างกายนะครับ สมดุลนะครับ ปรับความสมดุลนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ เมล่อนนะครับ ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ ก็ คลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ Bowling Shop หนึ่งเก้าหนึ่งสอง วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมนะครับ Bowling Live นะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามทักมาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้นะครับ มีสินค้าพร้อมจำหน่ายนะครับในเดือนนี้นะ ขอบคุณนะครับที่รับชม Bowling Live นะครับ สวัสดีครับ